เหี้ยอะไรนะครับวันนี้
โอ้พี่ครับ
รอแล้ว
โอ้หมดแรงครับ
ต้องมันแรงกว่าครับ ยังไม่แรงเลยครับ สามร้อย
สามร้อยยี่สิบห้าแรงเมียเข็น
มาขอบแล้วครับ ผ่านมากี่กิโลแล้วครับ
ยี่สิบครับ
ผ่านกี่จังหวัดแล้วครับ
ที่ผ่านจังหวัดจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตปราบมาเป็นแล้ว
นั่งรถใช่ไหมครับ
นั่งรถแกก็ยังเอาเลย
เป้าหมายอยู่ที่ไหนครับ
ดูพระไปกว่าเออ น้ำหน่อย
น้อยนะครับ
ดูดูหนองน้ำน้อย ยับเก็ต เออหลังเก็ตแกตายไปเก็ตเลย โอ้ โหไปตามอยู่
เฮ้ยไปวัดวันนี้เสื้อจ้าบมาครับ บ๊อบมาเล่ครับ วัด
นี่ก็ร้อย ยังเก็ตเนี่ย
โอ้ โหรถแรงครับไม่ไป
มีรถมาอีกหนึ่งคันนะครับ
เหนื่อยว่ะโต
ไม่เท่าไรเก็ตมากวะ
มันรักดีนะอร่อย
เจอเพื่อนแล้วครับเพื่อนเขา
ผ่านสามร้อยยี่สิบสองจังหวัด
รถคันนี้ รถคันนี้สามร้อยแรงม้ายี่สิบห้าแรงเมีย
ขณะนี้เมียหนีแล้วกินไม่รอด
ระวังรถมาแล้ว
ปวดไม่รอด
ยังไม่ไปวะ รถยนต์นั้นไม่เลี้ยวมั้ย แล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ รถเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ถ่ายทำกันต่อไปนะครับ
ครับอีกนิดเดียวครับตอนนี้เราจะถึงกรุงลำครับจาการ์ตาครับ
พี่สาวพี่สาวพี่ เดี๋ยวคุณตุบัติวิ่งเลยนะเดี๋ยวทำไมอย่าไว้ย่อ เยี่ยมเลย เลย นะ เรียบเร่งก่อนเดี๋ยวมาอีก มาอีกตัว ไปตรวจโก้ไปมั้ง ได้ไหมนะ โอ้ นี่เราจอดรถ
โอ้ยอย่าอย่าเคาะ
แล้วมาจีกูไปก่อนนะ ยังไปก่อน ไอ้โต้อย่าเดีย
ไม่ตั้งอันเดียวไอ้ป้าอย่างนี้
ไอ้โต้ลมอย่าเดีย
ไอ้ป้าไอ้ป้า
ไอ้โต้ลม
ไอ้โต้ไอ้ป้าปล่อยก่อน
มานะ ไอ้โต้อย่าเดีย
เออ ให้กูเที่ยวมามาไปกูก่อน
ตุ้มกูกูไอ้เพื่อนวิ่งเรียบกูมา
ไอ้พวกกูเที่ยว
ไอ้กูไม่ลมเลยเนี่ยมึงดึงอะ
ไอ้มาม่า กูเที่ยวกูเลย
อย่าไปนานมาไอ้กู ไอ้นี่ดึงหนวดกูแก่ตาย
ตัวเล่นอยู่วี่เดี๋ยว
เออ ไอ้นี่
ไปแต่ก็ก็จะไม่
ไม่มีลงไปเลยก่อนติ๊กดิ โอ้โห ได้ถึงที่ไม้นะ
กินมาแล้ว
มองตัว
เก็บกันเลย
เลยเลย
กูเตี้ยเม็ดเหล็กคือมาม่าวะกู
กูรู้เนี่ยหรอ
ว่าอะไรมาม่ามา
เฮีย
ไอ้กูว่าต้อง
เออ
ต้องเลยก่อน
เป็นไงมั่งน้องเป็นไงมั่งบรรยากาศ
กูให้มึงเรียบมาวิ่งเรียบตรงนี้มาไม่รู้เรื่องแกตาย
กูว่า
อีห่า
อย่าสมกู มึงไงสมกู กูไปเตือนแล้วมาไม่ยิงกูบุลุยแล้ว
อืม